คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
ก็โอเคผมมาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะกับเฮียเก้าสล็อตนะครับวันนี้เรามากับเกมมาจองนะฮะโอ้โห วันนี้เรามีทุน 7,500 บาทนะฮะมันเป็นเศษเหลืออยู่นะถอนออกไปไม่หมด มาถึงก็เริ่มเลยนะฮะ ปั่นกันที่ bet 100 บาทนะ bet 100 บาทก็มาดูนะฮะดูกันเรื่อยๆนะ ถ้ามันดูดมากนักผมก็จะเพิ่มเพราะเมื่อมันไม่ค่อยจ่ายแล้วนะเป็น bet 200นะฮะมา bet 200เลยดีกว่า ครับเอ้าสวยมาดิสอนจิ้มโอ้ยไข่2มาฮะโอ้สวยวายโอ้โหวายมาไม่ได้ใช้นะฮะ จริง เอาดิโอ้วายมาก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วอะไรครับเนี่ยเอ้าดิมาดิ เอ้าสวยฮะ2แต้ม3แต้มมาไหม3แต้มเฮ้ย กูหลุดเลย เออ เอา อะไรเนี่ยไม่จ่ายเลยเหรอเฮ้ยจ่ายหน่อยเฮ้ยโอ้โหเบ็ดสูงนะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห อ้าว สอนแดงมา เฮ้ย
东园一点红。
กูหลุดเลยว่ะ scatter ก็เหมือนจะเข้านะ scatter เหมือนจะเข้านะแต่ไม่เข้านะฮะ
五条。
มาดิไผ่มาอีกโอ้ยกูหลุดเลยว่ะ อะไรครับเนี่ย จ่ายเราหน่อยนะฮะจ่ายเราหน่อยนะ ไม่ใช่ไม่จ่ายนะฮะ กูเหลือ 3,000 กว่าแล้วนะ
东园一点红，
แถบนี้สวย
谢
มาอีกดิมาอีกฮะโอ้โหวายมันไม่ได้ใช้นะอีกแล้ว
二条。
เอาดิมาดิมาดิอะไรก็ได้สวย วายมาโอ้ใช้เต็มแถวโอ้ยสวยฮะโอ้ย1,070 บาทนะฮะ1,070 บาท โอ้ย สวยจัดมา bet 300ดีกว่าไล่ bet มันไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ผมจะเล่นแบบว่าไล่ bet นะ ว่าดูว่ามาจองมันจะแบบว่า จ่ายแล้วไหม bet 400แม่งเลย
五条。
มาจะหมดก็หมดนะฮะถ้าจะหมดมันก็ต้องหมด
五条。
หมดผมก็ต้องลงให้ดู
东园一点红。
เป็นไงล่ะผมของจริงนะฮะ ผมของจริงนะหมดผมก็ลงให้ดูนะ บอกไว้ก่อนนะฮะ
二条。
โอ้สวยฮะ สวย5แต้มมาไหมโอ้ย5แต้มไข่เม็ดเดียวฮะ โอ้โหขาดแถวกลางไปนะ
东园一点红。
เอ้าสวยฮะ โอ้โหไผ่แดงมาก็มาไม่มีอีกอ่ะ2แต้มมาถึงจะได้2แต้มมาช่อง3โอ้โห เฮ้ย ผมก็ไม่รู้นะคนอื่นเขาเรียกอะไรนะเขาเล่นมาจองแล้วเขาเรียกอะไรกันนะฮะแต่ผมเรียกอย่างเงี้ยเนี่ยผมเรียกตามที่ผมเข้าใจอ่ะผมเข้าใจยังไงผมก็เรียกงั้นอ่ะโอ้โหเสียดายชิบหายเลยวายทั้ง3ตัว เนี่ย เอ้าสวยฮะไผ่แดงเมื่อกี้นี้โอ้ยไม่ได้ใช้อีกแล้วไอ้เจ็ดเป็ดโอ้โห มาดิมาดิ มึงจ่ายกูหน่อยดิเว้น bet 500นะเว้ย เออมาดิเอาอีกเออสวย เอ้าหูยสองที่เออ
红
สวยฮะ ไอโอ้โห สวยฮะ10,000แล้ว10,000แล้วทารุงฮะทารุง ทาลุงกันต่อไปฮะ เออทาลุงมันนะเอาให้มัน พังไปเลยเกมเนี้ย แม่งไม่ค่อยจะจ่ายกูดีนัก ผมเล่นเนี่ยไม่ค่อยจ่ายผมจริงๆนะเกมเนี้ยนะ ผมเล่นไม่กี่รอบเนี่ยดูดิโอ้ยสวยฮะดอกนี้โอ้ย 5,600โอ้ยสวยจัด ฮะ 7K งงเลย โอ้โหก็งงกันนะเนี่ยเอ้า เอาดิ อุ้ยไอ้เหี้ย <laughs> scatter เข้านะฮะ scatter เข้า bet 500เฉยนะโอ้ย อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้ยงานใหญ่แล้วงานใหญ่แล้ว scatter เข้า bet 500ด้วยนะฮะ มาดิฮะ400โอ้ยมาใช่โอ้โหเต็ม จัดอีกมีอีกไหมโอ้โห โอ้ตอนนี้ 20,000 นะฮะ 21,000 บาทนะฮะ โอ้ยสวยสวยนะฮะตอนนี้สวยๆนะ เออเราก็มาลุ้นกันต่อนะเหลืออีก9รอบอะ เหลืออีก9รอบนะฮะโอ้โหมาจอง มันแตกยากแต่ว่ามันแจกเยอะจริงๆนะฮะ เออมาดิเอ้ย โอ้โหได้ใช้ฮะนึกว่าจะไม่ได้ใช้ซะแล้วโอ้โห ไอเนี่ยไผ่โอ้โหไผ่สองมาไม่มานะไผ่สองอ่ะ นี่ เนี่ยไอ้จ่ายหน่อยเออ เฮ้อวายไม่ได้ใช้นะเสียดายจัดเลยนะฮะ โอ้ย 27,000 นะโอ้ยเดี๋ยวอีก3รอบมาดูกันสิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เอ้าสวยฮะโอ้โหเต็มแถบ โอ้โหสวยๆนะฮะ โอ้ย 36,000 แล้วโอ้ยสวยจัดวันนี้นะ เอออย่างน้อยก็ไม่เสียดายนะฮะไม่เสียดายที่มาจองนะ โอ้โห เงินเหลือน้อยแล้วด้วยนะเรื่องคือเงินผมเหลือน้อยนะฮะ เรื่องเลย ได้ที่ได้มาก็ไปเที่ยวหมดแล้ว <laughs> เจอกันทักทายกันได้นะไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใคร <laughs> สวยฮะ โอ้โหก็โอเคผมจบที่ 30,000 นะฮะผมขอจบตรงนี้นะฮะตรงที่ 30,000 กว่านะ ถ้าเล่นต่อไปอาจจะหมดตูดนะฮะ 38,000 สวยๆนะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะ เพื่อนๆรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮียเก้าสล็อตด้วยนะครับผมสวัสดีครับ